สวัสดีเจ้า วันนี้มาเจอกับอันอันพารีวิวแหมแล้วนะเจ้า วันนี้อันปามาอยู่นี่เลยค่ะ สวนพระพรหมนะเจ้า ในเครือสหพัฒน์จังหวัดลำปูน ก่อนตี้เฮาจะไปดูบรรยากาศรอบๆ ของตี้นี่ อำฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม หื้อกำลังใจ๋คนทำคลิปตวยนะเจ้า พร้อมกั๋นหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปดูบรรยากาศตวยกั๋นเลยเจ้า
สวัสดีเจ้า วันนี้อันอันพารีวิวนะเจ้า ปามาอยู่ในสวนพระพรหมของเครือสหพัฒน์ลำพูนนั่นเองเจ้า อยู่ในเขตของตำบลป่าสัก อำเภอเมือง จังหวัดลำปูนนะเจ้า เป๋นสวนสาธารณะตี้ไว้หื้อกับพวกเราคนนิคม หรือว่าหมู่บ้านใกล้เคียง หรือว่าใครนักท่องเที่ยวก็สามารถเข้าไปได้นะเจ้า เข้าไปออกกำลังกาย หรือว่าไปพักผ่อน หรือว่าไปถ่ายรูปก็ดีนะเจ้า อำขอบอกว่าบรรยากาศของตี้นี่ดีบ่แป๊ตี้ไหนเลยในสวนสาธารณะของลำปูนนะเจ้า เป๋นสวนสาธารณะตี้ถือว่าบ่กว้างเต้าใด แต่ก็บ่น้อยเต้าใดนะเจ้า แน่ ขอบอกว่ามาถ่ายรูปมาเก็บบรรยากาศก็ได้นักอยู่เด้อ ในความคิดของอำนะเจ้า นี่ก็เป๋นครั้งแรกเหมือนกั๋นค่ะตี้อำเข้ามาเนาะ โดยมีก๋านแนะนำมาจากไกด์ของอำเอง มีคนปามาว่าอั้นเต๊อะเจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า มาคนเดียวก็มาบ่ถูกหรอกเจ้า แต่ก็บ่ได้มาออกกำลังกายนะคะ พอดีว่าอำจะผ่านไปสวนจตุจักร บ่ใจ้สวน สุมาเต๊อะเจ้า เมื่อใดก็ติดอู้เวยอี้แล้ว แก้บ่ได้สักกำเตื้อ ฮ่าฮ่าฮ่า จะไปกาดจตุจักรเจ้า กาดนัดจตุจักรทุกๆ วันเสาร์นะเจ้า ระหว่างจะไปมันเจ๊าอยู่ ก็เลยบ่ฮู้จะไปแวะตี้ไหน ก็เลยมาแวะแอ่วตี้นี่ค่ะ ขอบอกว่าต๋อนตี้ไปอยู่ก็เป๋นช่วงบรรยากาศหั้นก่อค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเจ้า ก็เลยบ่ค่อยมีคน แต่ก็มีคนปะประปะปรายอยู่นะเจ้า มีเล็กๆ น้อยๆ นะเจ้า ฮู้สึกว่าอำนี่จะถูกกับฝนเหลือเกิน ไปตี้ไหนก็ไปกับฝนตลอดเลยจ้า มาถ่ายคลิปนี้ก็มาทั้งฝนอ่อยๆ นะเจ้า ถ้าบ่โดนฝนปอยๆ ก็จะโดนแดดจ้าจ้า อุปสรรคมันมีมากมายเหลือเกิน อ้าว พูดมาซะนอกเรื่องเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เอาเป๋นว่าสำหรับคนละปูนนะเจ้า อำขอปักหมุดตี้นี่ไว้แหมตี้นึ่ง สำหรับใผตี้ได้ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ แนะนำหื้อมานั่งพักผ่อนชิลๆ หรือว่ามาถ่ายรูป หรือหาสถานที่ออกกำลังกาย ตี้นี่ก็เป๋นแหมตี้นึ่งตี้อยากแนะนำไว้นะเจ้า งั้นคลิปนี้อำก็ขอจบไว้เพียงเต้าอี้ก่อน แล้วคลิปหน้าเจอกั๋นใหม่ว่าจะไปตี้ไหน ฝากติดต๋ามตวยนะเจ้า ขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณบ่ดาย บ่มีหยังหื้อ แล้วเจอกั๋น